นี่ครับ ผลงาน รอบสองตอน ตอนตีไหนวะ ตอนตีหนึ่ง ตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนอยู่แล้ว
ผมถนัดมือครับ กระป๋องอาจจะเร็วแต่ว่าผมถนัดมือมากกว่า ประมาณนี้ ถ้าใหญ่ก็รูดได้ ประมาณนี้ สวัสดีครับ ได้เวลามายามหนูแล้วครับ มื้อนี้ใส่หนูไว้วางสามสิบกว่าหลังล่ะ ใส่หนูแล้วก็ใส่ปลาไหลนำครับ สองอย่างเลยมื้อนี้ควบสองอย่าง เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าสิหมานบ่ ไปครับ หนูหน่อยหนูหน่อย เบิ่งแล้ว
ครับพี่มีวะ
นี่หนูหน่อยครับหนูหน่อย บ่ทันใหญ่ อันนี้ก็เขาเขาเจ้าคือบ่เกี่ยวเกี่ยวบุ มันเลยเวลาเกี่ยวเลยนี่ผมเบิ่งอยู่ มันเลยการเกี่ยวเลยนี่ นี่ไง ป๊าดหม้องแต่ละหม้องนี่คือแต่ได้แต่ได้ นะครับทั้งนั้นละ มีไม้เห็นไม้ป่ะนั่น อ๋อ มองเนี่ย บ่ธรรมดาเลยครับ เป็นแต่ได้คุ้มหวังเลย บรรยากาศยามคืนนี่โอ้สุดยอด สุดยอด สุดยอดบรรยากาศ คือเก่าอยู่ ป๊าดผมสงสัยผมบ่ได้จัก หมาจักตัวอยู่นี่ มันคือบ่แล่นวะ อันนี้มีอาการอยู่ตัวนี้ สรุปหนูผม บ่ได้จักตัวครับ เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเลยวันนี้ เบิ่งลูกพี่ผม ย่างจนลา <laughs> หมดสภาพ ไปยามปลาไหลต่อครับ รุ่นปลาไหลรุ่นปลาไหลบัดนี้ มองปลาไหลครับบัดนี้ ยามปลาไหลยามปลาไหล หนูได้จักตัว รุ่นปลาไหล
นี่เป็นเหยื่อบ่
เอ้ยอยู่ซื่อๆอยู่
คือเก่าอยู่
แยกย้าย บอกแล้วมันบ่มักหมู อันนี้เมียมันหมูนะครับ บ่คือบ่คือ อยู่คือเก่าอยู่ โอ้ โอ้ยเสยตุ๋ย
ฮะ
เสยตุ๋ย
เหลือคือเก่าดิ
อืม
อืม ไม่รู้วะ
พี่พี่
ฮะ
พี่ ยังอยู่คือเก่าอยู่ แต่มันถือมันก็ดึงตัวเนาะ
เข้าใจ เอามองอยู่ไม่ใช่ดิวะ
บ่ พี่ <laughs> ปลาไหลไม้แรกครับ ไม้แรก โบบีครับ พอดีผมเห็นไส้เดือนมันปีนขึ้นมาครับ <laughs> มันออกจากหัวละนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเบิ่งสิมานบ่ คิดว่าสิได้ผลอยู่ดอก มีรอบสองครับ รอบสองนี่นี่ ผลงานไม่น่าพึงพอใจ ตรงนี้รอบสอง นี่ครับ รอบสอง รอบสองก็ได้แล้ว นี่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  โอ้บักใหญ่เลย บักขนฟู บักขนฟูลูกพี่ ขนฟู ขนฟู ไฟกระสีดับแล้วครับ ฮึ โอ้เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อู้สู ไข่งามอยู่ ไข่งาม งามงามอยู่ครับ งามอยู่ เดี๋ยวขอจัดการก่อนเด้อ ยังใส่ก็บ่ได้เอามา เป็นชุดๆเลยว่ะ อืม
ลูกมันตัวนี้เนาะ
ครับ สองแต้ม สองแต้ม รอบสอง
ลูกมัน
งามๆอยู่ดอกลูกก็เลย
ลูกอ่อน
เนี่ยใส่ก็บ่ได้เอามา
เหนียวจังแซ่บ
เลยจับตุย เหลืออยู่สี่หาหลัง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับ สี่หาหลัง แต่ว่าหัวหน้าผมยามปลาไหล เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ
ตายเสียเดีย
หนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัว ปลาไหลก็ได้หนูก็ได้ครับ
ตุ้ยนะครับ ตุยตุยตุย
ตุยตุยไปแล้วเรียบร้อย เหยื่อ ว่าสิไปยามหนูมายามปลาไหลซ้ำไปเอามา ตัวนี้ก็ พันเข้าไปทางในพุ่นเป็นไดบุนี่ อันนี้เปลี่ยนเหยื่อนะครับ ตอนแรกนี่ใส่มันหมู บ่ได้ผล เห็นขี้กระเดียนตัวหนึ่ง ก็เลยเอามาใส่เบิ่งโอ้ สิถืกอยู่ดอกนี่ คิดว่า ใช่ละ นี่ เป็นไปได้ปะ โอ้ย หลุดสิ หลุดซ้ำ อืม ความแตกต่างครับ กับหมู หมูกับไส้เดือน คนละอย่างกันเลย ผมบอกเลย ถ้า มันได้ผมก็บ่ได้ว่าเดะ แต่ว่าไอ้รอบแรกนี่มายามนี่ มันบ่กินเลยแหม มันหมูนี่แหม อันนี้ไส้เดือนตัวเดียวนี่ใส่ได้หว่างสี่หลังติ มีอาการแทบทุกหลังเลยนะ มันดึง มันดึงเข้าไปครับ แต่อยู่บ่อยู่มันก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ตัวนี้นี่ก็มีอาการคือกัน นี่ครับ มาแล้ว ไส้เดือน ไส้เดือน อันนี้ก็ไส้เดือน เดี๋ยวเรามายามหนูดีกว่าครับ แบ่งหน้าที่กัน เหลืออยู่ห้าหลัง สิได้พอโตบ่ เงียบกริบเลย อื้อ อืม มันคือหยกว่ะ หนูน้อยติ มีอาการ แต่ว่าบ่ได้ ตัวนี้เด้ ตัวนี้บ่แล่นเลย อะไรก็ได้สองตัวครับ ไส้เดือนตัว เอ้ย ตัวหนึ่งใส่ได้สี่หลัง สี่หลัง ได้ปลาไหลสองตัว อู้ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค แต่ว่าหนูผมนี่ หนูก็ได้สองอยู่ แต่บ่คุ้มครับ อยากได้หลาย หึ หึ บ่วงเสียครับพี่น้อง หึ อู้นี่ไง บักอาก บักอาก มาอีกแล้วหนึ่งครับ มาอีกแล้วหนึ่ง อู้ ขอจัดการครับ รอบสอง ใครเนี่ย เกือบโปมา นี่ครับ ผลงาน รอบสอง ตอน ตอนตีไหนวะ ตอนตีหนึ่ง ตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนละ
นี่ครับ ปลาไหลสอง ใหญ่เติบใหญ่เติบ แล้วก็หนูสามครับ ลุ้นกันต่อมืออื่นครับ
เปรี้ยวไว้นี่
สวัสดียามเช้าครับ ตะเว็นทันขึ้นอยู่ นี่ พามายามหนู ฮอดเวลายามหนูแล้ว ตอนเช้าๆตอนเช้าๆ อืม ตำเสย ตำแต่บ่ได้ นี่ครับ เป็นไง ไงเลย ขอจัดการก่อน มาแล้วตัวหนึ่งครับ สบายใจแล้ว ใช่หรอ อยู่ใส่ระบวง เอ้า มีหยังระเบิด โอ้นี่ เมิดแล้วครับ สี่หาลังสุดท้ายแล้ว อืม งามงามเลย บดจิ หน่อยนะ ใส่สิเป็นหนูหน่อย มันใหญ่ สรุป รอบเช้าก็ประมาณตัวเดียวนะครับ บ่วง บ่วงอยู่นี่ประมาณสี่สิบ สี่สิบหลังแต่ว่าใส่บ่หมดครับใส่ได้ประมาณสามสิบค่ำก่อน ก็ถือว่าหมานอยู่เมื่อคืนนี้ได้สามครับ สามตัวนี่คั่วเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อคืน นี่ตัวหนึ่งมาเติมกัน ปลาไหลก็บ่คือดอก เดี๋ยวเห็นโฟม ตอนแรกนี่ใส่เหยื่อ ตอนแรกใส่เหยื่อไอ้ มันหมูครับมันหมู บ่ถืกจักตัวเลย ปลาไหล บัดนี้ มาพ้อ ขี้ไก่เดือนมันมันไต่ขึ้นไส้เดือนมันไต่ขึ้นมา ก็เลยลองเปลี่ยนเหยื่อเบิ่ง ใส่สี่หลัง ติดถูกสองตัว ขาดตัวหนึ่ง อันนี้ตามความคิดผมเลยที่ผมลองมานี่ เหยื่อนี่บ่สู้ไส้เดือนจักอย่างดอก อีหลีครับลองเบิ่งแล้วอันนี้ตามความคิดผมเดะ คนอื่นผมก็บ่รู้คือกัน ความคิดผมนี่ว่าไส้เดือนนี่คือสุดยอดแล้ว เหยื่อไอ้ใส่ปลาไหล เอ้า คลิปนี้ก็ ขอลาเลยครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ